สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเราชัยรุ่งเรืองยนต์แทรกเตอร์ศรีสะเกษนะครับวันนี้ผมก็จะพามาแนะนำวิธีการเช็ค draft control ของเราเนี่ยมันยังทำงานปกติอยู่หรือเปล่าเนาะขั้นตอนวิธีการเช็คก็มีวิธีง่ายๆนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะ อันดับแรกนะครับเราก็มาปิดตัว control หางนะครับเอาหางลงให้สุดเนาะตัวนี้แล้วก็ตัวด้านในนะครับตัวนี้มันจะเป็น control ตัว draft control เนาะตัวนี้เราก็ปรับมาอยู่ที่ อันดับ ปรับมาที่อยู่ที่เบอร์ที่สี่นะครับตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านหางกันเลยครับผมก็เดี๋ยวมาอยู่ในส่วนด้านหลังนะครับพอเรา ปิดตัว control หางเนาะตัวนี้หางเราก็จะกองอยู่ที่พื้นนะครับแล้วทีนี้ก็ในส่วนของวิธีการเช็คนะครับให้ลูกค้าเนาะหาผ้าหรือไม้ก็ได้นะครับมาหนุน มาหนุนตัวช่องว่างตรงนี้เดี๋ยวเรามาชมกันเลยเนาะมาหนุนตรงช่วงว่างตรงนี้เพราะว่าการเช็คนะครับเดี๋ยวเราจะปรับสลักตัวนี้นี่ลงมาไว้ตัวล่างสุดเนาะตัวนี้ เราก็เลยต้องหาผ้านะครับหาผ้าหรือไม้นะครับมาหนุนตรงนี้เพื่อที่จะให้มันเกิดให้มันสูงขึ้นมาเพื่อให้มันเกิดการพื้นที่การกดได้นะครับเดี๋ยวเราก็มาสลับกันเลยอันดับแรกเราก็ถอด สลักแขนกลางนะครับถอดสลักแขนกลางออก แล้วก็ปรับมาปรับมาที่ระดับ ล่างสุดนะครับผม ตรงนี้เนาะ ล็อกเข้าไป
ทนทานช่วยให้ทำงานต่อเนื่องว่องไว
ครับแล้วก็ปล่อย แขนกลางลงนะครับทีนี้เราก็เห็นไหมที่ผมลองผ้านะครับเพื่อที่จะให้มันสูงขึ้นเนาะให้มันเกิดระยะในการกด ในการกดได้ โอเคครับทีนี้ก็เดี๋ยวเราไปสตาร์ทเครื่องกันเลยครับผมพอเราสตาร์ทเครื่องเสร็จนะครับก็ให้เรามาลองทดลองกดตัวแขนกลางนะครับตัวนี้เราก็กดลงไปเลยเนาะเพราะว่าผมได้ทำการเอาผ้ารองไว้แล้วนะครับตัวนี้เราก็กด ถ้าตัว draft ทำงานปกตินะครับตัวนี้เวลาเรากดเข้าไปเนี่ยแขนกำลังจะยกขึ้นเนาะ เวลาเราปล่อยตัวแขนต้องห้อยลงปกตินะครับตัวนี้ แต่ถ้าเรากดแล้วไม่ทำงาน ถ้าเรากดแล้วไม่ทำงานนะครับก็ ก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับ ตัวการตั้งระยะห่างของตัววาล์วเนาะตัวนี้ก็ถ้ามีปัญหาอะไรก็ สามารถติดต่อทีมช่างเรามาได้เนาะตัวนี้ก็ เดี๋ยวผมดับเครื่องก่อนนะครับแป๊บนึงครับผมนี่ก็จะเป็นวิธีการเช็คตัว draft control หางนะครับง่ายๆเนาะตัวนี้ว่าตัวหาง control เราเนี่ยมันมันยังทำงานปกติอยู่หรือเปล่าเนาะวิธีการเช็คเราก็แค่ขยับบูชตัวนี้ลงมานะครับแล้วก็หาผ้าหรือไม้ตัวนี้เนาะลองให้มันมีช่องว่างระยะในการกดนะครับตัวนี้ ก็ในการเช็คหางก็จะประมาณนี้เนาะครับเดี๋ยวใน อี พี หน้าเนี่ยผมจะมี เคล็ดลับหรือวิธีอะไรในการเช็ครถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์เราอะไรบ้างเพิ่มเติมเนาะเดี๋ยวก็ฝากติดตามใน อี พี ต่อไปด้วยนะครับ อี พี นี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
น้ำมัน